สวัสดีนักเรียนทุกคนนะครับ วันนี้คุณครูก็จะมาเฉลยนะครับ ตัวข้อสอบ Onet นะครับ ที่เราเพิ่งสอบไปเมื่อวันเสาร์ที่ 13 มีนา ปี 64 นะครับผม ชุดนี้จะเริ่ม ในส่วนของชุดของป.6 ก่อนนะครับผมแล้วชุดต่อๆไปคุณครูก็จะ ค่อยๆนะครับทยอยเฉลยมานะครับ ก็ฝากนักเรียนนะครับ กด ไลค์นะครับ พิมพ์คอมเมนต์เป็นกำลังใจ แล้วก็กด Subscribe ให้กับคุณครูด้วยนะครับผม ทีนี้นะครับ ก่อนครูจะเฉลยนะครับ เดี๋ยวคุณครูขอพูดถึง ข้อสอบปีนี้ก่อนนะครับ นิดนึงนะครับ ก็คือ ก่อนอื่นเรามาดูว่าข้อสอบปีนี้ที่ออกมาเนี่ย ยากไหมนะครับ ก็ สำหรับครูก็ไม่ถือว่า ยากนะครับ ครูลองทำดูแล้วเนี่ยก็ มีบางข้อนะที่ครู เผลอตอบผิดก็มีนะครับ ประมาณ 3 ข้อนะครับ เดี๋ยวก็ถือว่าเป็นข้อที่มัน อาจจะเป็น ยากนิดนึงแล้วกันนะครับ อาจจะเป็นความเผลอของครูนะครับ ที่ครูอ่านโจทย์ไม่ดีนะครับ แล้วก็ เวลาที่ใช้ทำครูก็ใช้เวลาประมาณ 50 นาทีนะครับ ก็ถือว่าค่อนข้างเยอะนะในการทำนะครับ ก็ทีนี้มาเฉลี่ยตัวข้อสอบกับเวลาที่ครูใช้ทำนะครับ ก็ครูเนาะ แต่ถ้าเป็นนักเรียนนี่ก็ ครูว่านักเรียนก็น่าจะโดยเฉลี่ยนะครับ เฉลี่ยน่าจะอยู่ประมาณ ใช้เวลา เต็ม 1 ชั่วโมงพอดีนะครับ แล้วก็ คะแนนที่ควรจะได้นะครับ แน่นอนละมันคงจะไม่เท่าครูนะครับ ครูเนี่ยคิดออกมาแล้วครูจะอยู่ประมาณ 88 คะแนนนะครับ เต็ม100นะครับ ถ้า ลองไปหารเวลากับ ที่นักเรียนจะทำมันก็น่าจะอยู่ประมาณ เฉลี่ยในเราสัก 40-60 คะแนนนะครับ อันนี้คือหารลงไปนะครับ โดยทั่วไปก็ถ้าให้ ความยากง่ายนะครับ เต็ม 10 นะครับ ก็น่าจะอยู่ประมาณ 6 นะครับ อยู่กลางๆนะครับ ก็ไม่ถือว่ายากมากนะครับ ไม่ถือว่าง่ายมากนะครับ เพราะว่า ก็ถ้าครูมันก็ง่ายแหละ แต่ถ้าคิดในสภาพตอนที่ครูเป็นเด็กเท่านักเรียนนะครับ ครูคิดว่าถ้าครูไปสอบครูน่าจะทำได้อยู่ประมาณ 45-60 ประมาณนี้ นะครับ เพราะว่าเวลาเราไปทำจริงมันไม่เหมือนตอนครูมานั่งเฉลยเนาะ ตอนครูมานั่งเฉลยนี่ครูมีเวลาคิด มีเวลา ทำอะไรนะครับ แต่ว่านึกถึงสภาพตอนครูเป็นเด็กครูก็คิดว่าครูน่าจะทำได้อยู่ประมาณแถวแถว 45-60 คะแนนประมาณนี้แหละ นะครับ คิดว่าเพราะว่าครูก็ไม่ได้เป็นเด็กที่เก่งมากนะครับ ก็น่าจะอยู่แถวนี้ ดังนั้นก็สรุปก่อนนะครับว่าข้อสอบปีนี้ ไม่ได้ยากไม่ได้ง่ายเกินไปนะครับ แล้วก็มีส่วนที่ออกเพิ่มเติมมาคือ ตัว วิทยาการคำนวณเนาะนะครับ ออกเพิ่มมา ตัววิทยาการคำนวณที่ออกมาก็ไม่ถือว่ายากนะครับ เป็นความรู้พื้นฐานทั่วไป นะครับ คือมันเป็น ตรรกะการคิดเชิงตรรกะนะครับ การให้เหตุผลนะ ครูก็คิดว่ามันจำเป็นนะครับ ที่เราต้องเรียนนะครับ ก็โดยสรุปนะครับ เป็นเบื้องต้นก่อนว่า ข้อสอบปีนี้ไม่ยาก นะครับ แล้วก็ไม่ง่ายเกินไปนะครับ ถ้าเทียบกับตัวนักเรียนนะครับ โดยเฉลี่ยถ้าเกิดเราตั้งใจเรียนครูคิดว่าน่าจะอยู่คะแนนอยู่ประมาณ 45 ถึงประมาณ 60 คะแนนนะครับ ที่เราน่าจะทำได้นะครับ เวลาที่ใช้เนี่ยครูคิดว่าน่าจะ ใช้เต็มชั่วโมงพอดีนะครับ น่าจะเต็มชั่วโมงพอดี หรือบางครั้งอาจจะ ทำไม่ทันนะครับ อาจจะ ได้อยู่ประมาณมีอยู่ 25 ข้อ อาจจะเหลืออยู่สัก 3 ข้อ 2 ข้อประมาณเนี้ย นะครับ อันนี้เป็นการประมาณการของครูนะครับ แล้วก็ ระดับ เราประเมินระดับความยากของข้อสอบปีนี้ก่อนนะครับ ครูว่าอยู่กลางๆนะครับ ประมาณ 60% นะครับ ของความยากนะครับ ไม่ยากไม่ง่ายเกินไป ถือว่าออกข้อสอบมาค่อนข้างดี นะครับ ปีนี้นะครับ ทีนี้ นะครับ เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูเฉลยกันเลยนะครับ แต่ก่อนจะดูเฉลยก็อย่าลืมกดไลค์นะครับ แล้วก็พิมพ์คอมเมนต์เป็นกำลังใจ แล้วก็กด Subscribe ครูด้วย นะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูข้อสอบกันเลยครับ ทีนี้